สวัสดีค่ะ ชื่อมูนาอามานะคะ เป็นคนไทยที่เป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรียนเตรียมภาษาได้2ปีแล้วค่ะ ที่นี่บังคับให้เรียนเตรียมภาษาประมาณ2ปีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เกรดจะต้องถึง 4.00 เท่านั้นถึงจะขึ้นมหาลัยได้ เหมือนตอนนี้หนูอยู่มุสตาวาที่แปลว่าชั้นเรียนชั้นที่5แล้วก็แบบเป็นชั้นเรียนที่ว่าชั้นสุดท้ายทำวิจัยแล้วก็แบบดูเกรดดูอะไรแบบเขาก็จะรวบรวมเกรดว่าจะถึง 4.00 ไหมก็คือเป็นชั้นที่ว่าวัดว่าเราจะได้เรียนต่อจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้พวกหนูเป็นนักเรียนทุนทุกอย่างจะแบบฟรีหมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แบบทั้งค่ารักษาพยาบาลทั้งค่ากินแต่ว่าของต่างชาติจะฟรีหมดยกเว้นคนในซาอุดีจะต้องเสียตังค์
อืม คือเขาให้โอกาสต่างชาติค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ใช่เขาให้โอกาสมากๆเลยค่ะ
ถ้าสำหรับน้องมุสลิมที่เขาสนใจอยากมาสมัครที่มหาลัยนี้บ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็พวกหนูมีเพจนะคะก็คือเพจนักศึกษาหญิงของมหาลัย